พัฒนาสุขภาพจังหวัดนครนายกของเรา
กิจกรรมวันนี้โดยโดยทั่วกันนะครับ แล้วก็ขอว่าฝั่งนี้เราได้เอ่อทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อจังหวัดนครนายกกันต่อไปในวันนี้ครับ
ท่านดีนายกรัฐมนตรีแล้วก็นำเรียนว่าอาเพศด้วยกันนะครับ ก็จะได้แยกย้ายกัน หลายคนคุ้นและรู้จักท่านดี ท่านได้เกียรติมาวันนี้ก็
รับรองมติของประชาที่การแก้ไขปัญหาและหนุนช่วย
เรื่องของสุขภาพเนี่ยยังรวมไปถึงกายใจสังคมและก็จิตวิญญาณนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพจึงมีมติที่กว้างใหญ่นะคะ แล้วก็ครอบคลุมนะคะนะคะ มิติที่ปลอดภัย ประเด็นที่สองเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเห็นต่อร่างเอกสารประกอบการประชุม รับรองมติ
ทำไมต้องมีสมัชชา และถ้ามีสมัชชาชีวิตเราจะดีขึ้นได้อย่างไรนะคะในการพิจารณาวันนี้ ทุกท่านไปช่วยแจมนะคะอำเภอปากพลีค่ะ วิธีการพิจารณาของเราทุกคนจะได้จะเรากำลังเราเอกสารนะคะว่ามีสองฉบับนะคะเราจะไปแล้วได้ไหมบรรทัดทุกบรรทัดต้องการแก้อะไร ในร่างเอกสารนี้นะคะ ในส่วนนั้นนิยามก็จะทุกท่านสามารถจำมติของเราใน
ได้ลองดูนะครับเอ่อแล้วก็ส่วนผู้ประกอบการต่างๆนานาผู้เกี่ยวข้องท่านลองดูซิว่าผู้เกี่ยวข้องที่มาอยู่ในเนี้ยมันครบถ้วนไหมนะครับ
จังหวัดก็เห็นด้วยอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าจะใช่น้ำหนัก
ช่างภาพจะเก็บภาพไม่เป็นไร
เรื่องอาหารการกินของเขาอย่างไรกันนะครับก็.